ลโลกนนีคือรอการรักเกมภายามโชว์รีวิวเราก็จะมาแคสเกมนี่นะเร่อนเกมอะไรก็ไม่รู้นะแบงบงแบง,แบง Hi, อนจอตรงอย่างนี้นะเขาเล่นกอย่าน,นี้นะบลสีกหอันนี้คือเกมสเปคต่ำนะโอเคจะมาแคสเกม เก็บได้เหรอออสโรชวมีดาวพมแบบี้เอเทางก็ดู้เล้าิดตะบาเวยระวังทางให้ดีอ่าได้เลย one. Ah, if I take too much damage, I go Postal! Oh stop! Nah, I restore my Postal in. Okay, I'm going bang, in oh yeah, get down Let me go. the? You Bang, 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 bang. I get better weapons when I go to ring! Oh yeah. Hey. <laughs> Shoot the Bang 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 bang! Clear clear of the red ring! Oi, hey, no! Yeah. Yellow ring, they blow my enemy! Oi. no! I can't blow a oh, so no, I can't no. around them. Okay... Oh! What did that help? เอ้อออาไอ้จะพาดูบ้างมาหนึ่เด็ดังบับังบงบังบบงแบงบบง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 แ